สี่ อโสกปูชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอโสกปูชกะเถระ พระอโสกปูชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า สิบเจ็ด ครั้งนั้น ได้มีพระราชอุทยานอยู่ในนครติปุระ น่ารื่นรม ข้าพเจ้าเป็นคนรักษาพระราชอุทยานอยู่ในนครนั้น เป็นคนรับใช้ของพระราชา สิบแปด ได้มีพระสยัมภูพุทธเจ้า ผู้มีพระรัศมีพระนามว่าปทุมะ พระฉายาไม่ละพระองค์ผู้เป็นมุนี ผู้ประทับนั่งอยู่บนดอกบัวขาว สิบเก้า ข้าพเจ้าเห็นต้นอโศกมีดอกบานเป็นพวง น่าดูนัก จึงบูชาพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ประเสริฐ ยี่สิบ ในกัปที่เก้าสิบสี่ นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า ยี่สิบเอ็ด ในกัปที่เจ็ดสิบนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสิบหกชาติ พระนามว่า อระนัญชหะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก ยี่สิบสอง คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอโศกปูชกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อโศกปูชกะเถราปทานที่สี่ จบ